好就好啦。 มามามามไออกทีวีจังไทรักษาวม่จะออกแล้วเอานังเลยนังก็อ้อนังนี่คนไดเอ้อนังลุมเด้อข้าวเลยนางบดเอานังแท้มาเนี่มาด้วยกันลหรเกิดยุบย่นปรกลางประกันลูกโซตอนนี้เมนมีสซมันนอันนี้วันันแห้งอันนี้แปดคสามสิบสองสาสิบสองสองสานร้องเยอ นับตูกงับว้องันเด๋ดยันลุกขึ้นละยินยิงขึ้นน้ำระดับเอป้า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 ยินขึ้นระดับนี้ก็ป้าคนนียินกูกลมามืนนองสุดร้อนครัอืออ้อืมอันนั้นอืตึ้งเราก้องตกโต้ โอ้นีสีเดียวกันรุ่นเดียวกันดิลดเดีน่้เปรอะนีเนาเป๊ะน่าค้นนีดานดีดี่ตัวกูมันน้องเ้ยพะลายคนไหนเก่งอายุวสโอ้ไปเลยไล่ไล่มันเลย เอ,อ่เกไะกอเจอกันเนอะจได้แปลงีลงมือขี้หมอนีฮมือมีขี้หมอทีจะสะอาดปลอดปรงกว่านี่อ่ะเี๋อาถูกเข้าไปไว้เลยอ่ก

จะไ,ได้ขอบุญบารมีบทายให้มีจบมีหลับคิดสิงได้สมความมุ่งมั่นตราฐานจิตฟ้านาอาปักรักษาทุกผู้ทุกคนกคิดสิงได้สมความมุ่งมั่นตราตรานาตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไปอ่าเนี่ยเดี๋ยวปีประมาณขอเลขน,นี่เด้อ<พ>อันอเก๋เจี๋ยอีแม่ย่ะมัดได้ม่งไม่ได้หัพอยอดหลังได้ตามองเหรอ ใจแล้วเนี่ยนะกู้ใาญใส่ยังผ้จงปีกูมันดีใจจะได้ออคาวดักโอ้ถ้าได้หวยสมัยดังแกมันถุก็ออกเนาะหายแั้วนะเจ็ดเนี่ยนะเจ็ดหนึ่งจิงลุงพงไปใจลุงพลปราแตนนะใจนะก็เ้าวไอหมาเอามันเลี้ยงหมาเลี้ยงเลี้ยงเจ้า ไปหาเลยนะคะลหาเลยยังป้าสตัวสตัวอยูแ่มุ่มุ่มุกุ่ป้าแข่หันป้าเนี่ยผมายป้าก็ลูคงนะฮะเดี๋ยวก็ไดใจเดี๋ยวก็ไดก็นอนก็นิงอกันเอาชีหลังย่องออกป้าเมียยังป้าเลยยังเจ้าคนเจ้ามันมดมดคนอโทรศัพท์องเลยเดี๋ยวถึงหันชัด xong bao mùa bác ào hết hả hết hả hết hết tham hết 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 nó hết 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 Được không? Chết hết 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 อาจะไ่ไหอขยายมันน้อยออมหมอจะขายไ้เละนะายผมก็ขายผมก็